สวัสดีครับเราจะมา เราจะมาเที่ยวเสือด้วยกันนะคะ
เอา
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยวเสือกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
เสือ
เสือโอ้
แบบนี้เราจะมาทำรายการ
โอ้
โอ้ ทำทำ
เอา
โอ้
ว้า
ทุกคนคะหนูได้ตัวมาแล้ว
ว เดี๋ยวได้ตัว
ผมกลัวเสือ
อ่าตามไปเลยค่ะ ตามพี่หมีกับน้องใหม่ไปเลยนะคะ
ทุกคนไม่ได้เข้านะ
ไปไปตามไปตามมาไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวออกมา ไปไหนอีก ไปไหนอีกลูก
โอเคครับห้ามเอามือกรอกกรงนะครับห้ามวิ่งนะครับเรามาหน่อยนะ
มาเลย อ่า
โอเคเดี๋ยวนะจะพาเดินชมเสือกันนะครับ
พอคุณอาแนะนำมาลูก
ห้ามวิ่งห้ามมือกรอกกรงถ้ากรอกกรงเนี่ยนะเสืออาจจะงับมือเราได้ มาดูบอร์ดด้วยก่อนทำเนี่ยเสือก่อน อันนี้เสือกินอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม วันนี้เสือจะกินเนื้อ
เสือจะกินคนได้
มัน เพราะเสือที่นี่เขาเกิดมาที่นี่แล้วคนเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กจนโตเขาจะเป็นเพื่อนกับคนนะครับเขาจะไม่ใช่เสือในธรรมชาติไม่ใช่เสือในป่านะครับ
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราแย่แย่มัน
เขากิน ใช่เขาจะอาจจะเงียบเราได้นะครับมันมีข้อปฏิบัติของเรานี่มาดูนี่เสือกิน chicken อ่ากินไก่กิน pork and beef อ่ากินเนื้อหมูและเนื้อด้วยนะครับ ใส่วิตามินเสริมถ้าเด็กๆกินนมก็จะได้สารโปรตีนเข้ากับเขาเลย บางครั้งเขากินหญ้าผมเลี้ยงสุนัขไหม
ใบ
เนี่ยเสือที่นี่มีสามสิบสามตัวเคยเห็นเสือที่นี่ไหม
ฮะ มันที่ทำ
ครับนี่เสืออะไรนะ
ไม่รู้จักเสือเสือนั่งไหนอ่ะ
อ๋อสโน อันนี้คือ
รู้จักแต่เสือเออ
เสือเสืออะไรนะ
เสือชีต้าแล้วก็ ไลออน
อ๋อไลออนแล้วเสืออะไรวิ่งไวที่สุดในโลก
ไม่รู้
ก็เสือชีต้าที่ผมว่านะมันมีด้วยนะที่นี่อ่าอันนี้คือนี่เสือเสือขาวไม่มีลายนี่หายากนี่เสือขาวมีลายนี่แตกต่างกันนะ
อันนี้คือตัวอะไร
อันนั้นคือเสือขาวค่ะนี่เป็นเสือสีทองก็มี
พี่หมีมันด้านนี้ลูก
เห็นไหม เขาจะมีชื่อทุกตัวเลยนะครับเขาจะมีชื่อทุกตัวเลยแต่ว่าจุดแรกของเราไปเรามาฝั่งนี้ครับ
ครับ
เมื่อก่อนของเราก็มีเสือเบบี
ไป
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
แม่มานี่
ไปตามไปตามไป
ตอนนี้เบบี
ตามอาไปลูกตามอาไปลูก
อ่า
มันวิ่ง
อ่าตามอาไปลูก
อันนี้รู้สึกของเราก็
มันมาแล้ว
ครับ
ประมาณ เป็นตัวใดก็ครับเป็นอะไรบ้าง
เสือกระโดดน้ำ
โอ้ เก้าเดือนเสียเท่าไหร่
ดูสิดูสิดูสิ
นี่
มาแล้ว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 โอ้ย
โอ้ข้ามตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
มาแล้ว
ว้าว
โอ้ สิ่งที่เคลื่อนไหว
ว่าคนมาครั้งแรกก็เคยเห็น
ไปโรงเรียนจากสามเดือน มันเป็นรุ่นน้องของผมเลยนะนี่เป็นรุ่นน้องนะครับ
อันนี้ตัวเล็กอยู่ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ชื่อน้องสตัง
อ๋อ
น้องสตังอันนี้สองขวบกว่านะครับอาจจะเป็นเสือโคร่งสายพันธุ์เบงกอล
ขวบแล้วก็ขวบสิบสองขวบ
เอา
สิบสองสิบสองขวบผม
อันนี้สามขวบครึ่ง ใหญ่ไหม
สองขวบ
เออสามขวบครึ่ง
ลูกน้องกับตัวผู้นอนอยู่ด้วยกันเหรอ
อันนี้เป็นตัวผู้ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน อันนี้ชื่อมีชื่อทุกตัวนะอันนี้ชื่อเจได มันชื่อเจเจเจไดจะสีเข้มกว่าเจเจสองตัวนี้จะกลัวหนอน
หมูตัวสีตรง อันนี้เดินไม่ได้แต่ข้างในนั้นมีอะไรครับ
ข้างในไหนครับข้างในไม่
นั่นน่ะที่เขาเข้าไป
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเหรอครับ
ครับผม
อันนี้โอ้เสือชีต้า
อ่าเคยเห็นไหมอยู่ในสารคดีไหม อันนี้เห็นตัวจริงแล้วนะ
แต่หนูเคยเห็นคุณครูพาไป
คุณครูพาไปที่ไหนคะ
ที่สวนสัตว์
สวนสัตว์แล้วชีต้านี้ในเมืองไทยจะไม่ค่อยมีนะครับ
ลูก
ฮัลโหล
นั่งเลยลูกขึ้นไปนั่งเลย
นั่งเลยท่านพ่อถ่าย
อ๋อเรียกกว่าจังเลย
แล้วพัดลมต่อไป
เสือชีต้า
เข้าไปใกล้ๆเลยก็ได้
นั่งข้างหน้านู่นกับลูก
นั่งด้านหน้าเลย
อ้าว
ที่พวงมาลัยได้เลย
กลัว
ไม่เป็นไรครับมันไม่มาเอ้ยมันมาถ้าสมมติมาก็ไปอยู่ด้านนอก
โอ้โหมันอยู่ใกล้ผมแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง ให้คุณพ่อถ่ายรูปเป็นซาฟารีเลยเอามือเกาะกระจกเลยเอามือเกาะกระจกเลย
ฮะ
เกาะกระจกเลย เกาะกระจกที่คุณพ่อเนี่ย ที่พ่อถ่ายรูปอ่ะ
จ้า
โอ้ อ้าว
อันนี้หนูเคยไปเห็นนะ เคยไปเห็น โอ้
ในการกินสติ แล้วตอนนี้ยังไม่มีเสือเล็ก
ไอ้ลูกไก่ปวกก็ไม่ได้นะ
แต่ส่วนนี้จะเข้าได้เฉพาะชีต้าแต่น้องนี่ยังเล็กอยู่
นี่กีตาร์กีตาร์กีตาร์
นี่เป็นเสือขาวนะครับลักษณะเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นเสือตัวเหลืองหมดเนาะเสือโคร่งอันนี้ก็เป็นเสือโคร่งเหมือนกันแต่มันเป็นลักษณะของเสือขาว
โอ้ ผมน่ากลัวตุ๊กแก
เหยียบนะครับ เอาชื่อ Thunder อ่า อันนี้ชื่อฟลังโก้ อันนี้เป็น
ถ้าผมความความมัน เออเหมือน เหมือนจะ
อันนี้อันนี้พี่น้องเอลซ่า
นี่ อันนี้ที่ที่ที่เราดูในรูปป่ะลูก
อันนี้มีสามสิบตัวของโลกเห็นไหมถ้าสมมติเขาอยู่เมืองหนาวคนเขาจะยาวตรงนี้เขาตัวอ่าเดี๋ยวเรากันกันครับเดี๋ยวเราก่อน เดี๋ยวเราก่อน
สวัสดีแต่ผมว่า
เอาไปกินน้ำ
อย่าไปใกล้มันนะลูกมา
ตัวนั้นสวยกว่า
อ่าใช่ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นพ่อของตัวที่เราไปดูเมื่อกี้
โน่
พ่อของเจเจเจได้พ่อของตัวเล็กที่โดดน้ำ
อันนี้ก็อันนี้ของ ของของพ่อ
อ่าของพ่อของพ่อ
อ๋ออันนี้ตัวแม่
ของแม่ ของแม่นี่คือพ่อเสือขาว ถ้าสมมติเขายกหางเนี่ยเขาฉี่นะ อันนี้
อืม
อันนั้นแม่ของเขาใช่แม่เสือขาวนี่พ่อของเสือขาวดูตาของเขาดูสังเกตตานะมันออกสีอะไรเราสังเกตตาเราต้องสังเกตฝึกสังเกตนะ
เมื่อกี้หลังสังเกตไม่ได้
เอาละเห็นไหมสีอะไร
โอ้เป็นสีขาว
เออสีฟ้าเลยสีขาวเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูเสือเหลืองตาของเสือ
มันเป็นตัวสีขาวมันผสมมา
อืม
ผมจะให้อาหารมากกว่า
เสือโคร่งที่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตัวใหญ่ไหม นี่เขาเรียกว่าไซบีเรียครับเสือโคร่งที่สายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลกขนเขาจะฟูมันจะใหญ่และจะห่าง ไซบีเรีย
ไม่ดูดิตัวใหญ่มากเลยลูก
ขนเขาจะฟูเขาจะสูงมาก
เมื่อกี้ผมเห็นเสือผมไปเอา บัตรอยู่ผมเห็นเสือนั่งนั่งอยู่ตรง แล้วก็ถือ
อ่ะเสือมาตุ๊กตาอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหม
เห็นไหมลูก
สีทองนู่น สีทองนู่นมาดูฝั่งนู้นครับอยู่ฝั่งนู้น สีทองน่ะเห็นไหม
โอ้ แต่ไม่เหมือนตุ๊กตา
อืม ได้เป็นเสือ ทีนี้
ล่ะ โอ้ ขาว ขาวมาก
ตัวขาวก็ได้ตัวขาวโอ้ตัวขาว
นี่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 พี่ใหม่
ตรงตรงรูเล็กๆค่ะครับ อยากเห็นมันหลุดไหม เสียบตรงนี้เลย
ดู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 
เอา เอา
โอ้
โอ้เดี๋ยวตรงนี้ครับ
เออเรื่องนั้นน่ะ
ไม้สั้น จับจับตรงขาว
จับตรงขาวๆแล้ว
จะได้จะได้หยุดยาวอ่าน้องลองเสียบ
เอาเอาพี่หมีเดินเข้ามาอีกเดินเข้ามาอีกเดินเข้ามาอีก สูงสูงลูกเอ้ย
สูงมาก
โอ้เก่งมาก
สีนอกอักนี้ เสียบเข้าไปครับ มันไม่ถึง
เสียบเข้าไปเลยลูกเสียบเข้าไปเลยพี่หมี
จับได้เหรอ
เออ
จะไป เสียบเอาไม่ได้ตรงนี้ครับ
อันนี้ดีกว่า อ้าวเจ็บ โอเค
อ๋อปีใหม่ค่ะเก่งมากเลยค่ะ โอเค
โอเคได้แล้ว
ข้างล่าง
เข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกลูก โอเคเก่งมาก เก่งมาก
แม่ไม่ทันอ่ะ ปีใหม่เร็วเกิน
เอา ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าตรงให้มันตรงตรงรูสิลูก ยกขึ้นมาดิยกขึ้นดิ เออ พี่หมีด้านนี้บ้างดิลูก เฮ้ยพี่ไหม ไม่ใกล้เกิน อ๋ออย่ารู้ลูก รู้ตรงตรงรู้ดิ โอเค ด้านนี้พี่โอ้เอาตัวนี้ตัวนี้ ทำไมไม่ให้มันยืนนะลูก เออสูงอีกสูงอีก สูงอีก ให้มันตรงๆนี่
ไม่ได้ มันยืนไม่ได้
นี่นี่เอาถือ
หมดละ เนี่ยเห็นไหม
โอ้ก็จะถอดออกทำไมก็บอกว่าถือถือถือ
เห็น เห็นละอ้าวหาย
จริง
ขึ้นเลยลูก
มันจะโดดขึ้นเลยเหรอเออเอาให้มันเลยเออมันกำลังมาลูกไม่เมื่อกี้ไปใกล้มันอีกแล้ว
ไป
ข้างล่างก็ได้วะ หันหน้ามองหาแม่หน่อย
เดี๋ยวสิ
มันไม่เห็นเอาลงข้างล่างหน่อย ได้แล้วได้แล้ว โบหันหน้ามาหาแม่หน่อย หันหน้า อัลต้า
ตรงนั้นแหละ
ไม่เข้ารูอ่ะลูก
อ๋อ ตายลง ได้เหรอ
ตัว
ไม่หรอก
จ้าแกล้งมัน
มันเห็นอยู่
เหนื่อยแล้ว
ข้างบนเนี่ย
ถ้าแกล้งน้องก็จะอารมณ์เสีย
เออ ไปไปตามที่ให้ต่อไป
แม่ผมอยากให้จำนุ่น อ้าวไปไหม ไป
ไปเลี้ยงบ้านก่อน
อืม
ไปเลี้ยงที่บ้านเนาะ เอาไปกอดที่บ้าน เออเราต้องลง แต่น้ำต้องลง เสือไม่ยอมลง
มันตัดแล้วก็ มันจะหลุดแล้วอ่ะแม่
มันไม่กินแล้วขี้เกียจวะ
โอ้ช่างมันดีกว่า
เออ ทำไมอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้แม่ แม่
มีการขู่ด้วย
อ๋อ ใช่
ไม่มองไม่รู้อ่ะบ้านไม่มองอาหาร
มันหิวอ่ะมันมันขี้เกียจไง
เอามาให้ข้างหลังอีก
เออใช่ ครูเขาก็บอกเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอลูก
ได้ยินแต่ว่ามัน
เออมาให้แล้วไปด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมีใหม่ Channel ด้วยนะคะ
กด subscribe ช่องใหม่ Channel ด้วยนะครับ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย